นี่มาดูเหรียญ หายากอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นเหรียญของรหกนะครับมหาวชิราวุธนะครับสยามมินครับ นี่หายากมากๆครับ ดูด้านหลังครับ สยามรัฐครับปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นช้างเอราวัณสามเศียรนะครับ ครับความนูนของเหรียญครับ ดูชัดๆเลยนะครับ